สวัสดีค่ะ วันนี้พรพิมลสมท้าวนะคะ จะมาสอนเกี่ยวกับ Grammar Points นะคะ ในหัวข้อเรื่อง Preposition of Time หรือการใช้บุพบท in on at เพื่อบอกเวลานะคะคำบุพบทคือคำที่ใช้บอกตำแหน่งบอกสถานที่บอกทิศทาง แสดงความเคลื่อนไหวหรือแสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำนาม หรือคำสรรพนาม กับคำอื่นๆในประโยคนะคะ ทั้งนี้คำบุพบทในภาษาอังกฤษมีมากมาย แต่ก็มีอยู่บางกลุ่มที่นักเรียนมักใช้ผิดบ่อยๆ ก็คือ in on at นั่นเองนะคะ ซึ่งสาเหตุที่เรามักใช้บ่อยๆ คือเรามักใช้แบบความหมายแบบไทยๆ ดังนั้น วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำเทคนิคการใช้คำบุพบททั้ง สามคำมาฝากกันเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ preposition of time in on at ใช้อย่างไรให้ถูกต้องนะคะ in on at ที่ใช้บอกเวลานั่นเองนะคะ หนึ่ง in ใช้กับปี ใช้กับเดือน ทศวรรษ ศตวรรษ ฤดูกาล เช่น ถ้าใช้กับเดือนนะคะ จะเป็น I will move to England in September หรือ My sister was born in March ข้อควรสังเกตนะคะ ถ้ามีวันที่ที่อยู่กับเดือนให้ใช้ on นะคะ ต่อไปใช้กับปี เช่น He was married in nineteen twenty-seven ใช้กับฤดูกาล เช่น It is much cool here in the winter ใช้กับทศวรรษนะคะ เช่น We grew up in the nineties นอกจากนี้นะคะ เรายังใช้ in ในการบอกช่วงเวลา เช่น in the morning in the afternoon in the evening ต่อไปจะเป็นการใช้ on นะคะ on ใช้กับวันในสัปดาห์ วันที่หรือวันสำคัญที่ใช้ในเทศกาลต่างๆ เช่น ใช้กับวันในสัปดาห์ตัวอย่างเช่น They flew to Japan on Monday หรือ We usually have an English class on Friday ข้อควรสังเกตนะคะ ใช้วันในสัปดาห์โดยบอกช่วงเวลาไว้ด้านหลังก็ยังใช้ on เช่นเดิมค่ะ เช่น on Sunday morning หรือ on Friday night ใช้กับวันที่นะคะ My birthday is on January twenty ข้อควรสังเกตในที่นี้นะคะ ในการใช้ on บอกวันที่ถึงแม้จะเอาเดือนขึ้นก่อน แต่ถ้ามีวันที่ตามหลังก็ใช้ on เช่นเดิมค่ะ ใช้กับวันสำคัญต่างๆนะคะ ตัวอย่างเช่น There are party at the Suprajit House on Christmas Day นอกจากนี้นะ คนอเมริกันเขาใช้ on กับวันหยุดเช่น ในวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วยค่ะ เช่น on weekend on holiday ข้อควรระวังนะคะ เราใช้ on กับวันในสัปดาห์ แต่เนื่องจากคำในภาษาไทยมักใช้ในวันจันทร์ในวันอังคาร บางคนไม่ทันระวังก็มักจะใช้ in Monday in Tuesday ซึ่งจริงๆแล้วมันผิดนะคะ ข้อควรสังเกตในที่นี้ เมื่อเราอ่านวันที่ร่วมกับเดือน วิธีอ่านที่ถูกต้องนะคะก็คือให้เราอ่านวันที่ก่อนนะคะ ค่ะ เรามาต่อด้วยอันสุดท้ายนะคะคือ at นะคะ ใช้บอกเวลาที่เป็นตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกา เช่น yesterday I got up ten o'clock หรือ the appointment is at three p m นอกจากนี้ยังใช้สำนวนดังต่อไปนี้ได้นะคะ เช่น at night at noon at midday at midnight at lunchtime ตัวอย่างเช่นนะคะ I will see you at lunchtime หรือ I don't eat anything at night ต่อไปนี้จะเป็นข้อควรระวังในการใช้คำบุพบทบอกเวลา เช่น คำแสดงเวลาบางคำไม่ต้องการบุพบทนะคะ เช่น today tomorrow yesterday และคำบอกเวลาที่ขึ้นต้นด้วย last next every this เป็นต้นนะคะ เช่น I went to Sam yesterday หรือ สมศรี has a piano class every Sunday นะคะ วันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ วันต่อไปมาเจอกันใหม่ค่ะ